โอ้โห ไป
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
ก็วันนี้มาพบกับจาร์ดนิ้วรวนแล้วก็เวทเบสฟรีอย่างเช่นเคยก็วันนี้ครับไอ้จอร์จก็มาเล่นแบบว่างบกลางๆกันบ้างดีกว่านะครับเล่นงบ 5,000 นะครับมาดูกันสิว่าวันนี้ไอ้จอร์จน่ะมันจะบวกหรือลบไอ้สัสเนี่ยผมยังมีเงินเดิมพันจากครั้งที่แล้วอยู่เลยนะเนี่ยก็ดูกันว่าบวกหรือลบนะแล้วเล่นงบ 5,000 เราของลดก่อนวันนี้เราไม่เล่นงบขั้นต่ำ100นะเล่น20ถ้าเล่น100กดไป50ทีก็คือหมดตูดนะครับพี่ๆน้องๆหนูๆโอเคครับเรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่ ขอกำไรแบบเน้นๆนะ แบบโควิดคือไม่ได้มีงานมีการทำกูก็มาเล่นนี่เลยอะครับ ก็มาดูซิว่า <laughs> มีที่ไหนอะครับคนที่แบบว่าเล่น สล็อตเป็นอาชีพอย่างผมอะครับ ช่วงโควิดนี่ไม่ต้องสนใจเรื่องงานเรื่องการเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ อะแต่ตอนนี้กูกดไปแล้วเสียไป200กว่าบาทเลย200แล้วนะเสียไป200แล้วนะ กูยังไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ครับ ก็ <laughs> ชีวิตมีความเสี่ยงนะครับการงานการทำการเงินของกูตอนนี้คือมี เล่น20 บาทได้อย่างต่อเนื่องอะได้อย่างต่อเนื่องไหมล่ะครับท่านพี่ๆน้องๆหนูๆ ไอ้สามวันนี้กูพูดอะไรกูเหมือนดีนะครับโอเค ได้มา117นะขอเพิ่มแล้วกัน ไหนๆก็ได้ไงไหนๆก็ได้ทั้งที่แบบว่า ขาดทุนอยู่นะครับตอนนี้ ขาดทุนอยู่นะครับ <laughs> แต่เรายังบวกอยู่นะ เราไม่ต้องสนใจอะไรหรอกครับเราจะบวกก็คือบวกอะ คนจะบวกยังไงก็บวกยังวันยังค่ำผมบอกให้เลยนะครับ มาดูกันสิว่าไอ้จอร์จมันจะบวกตอนไหน ไอ้เฮียทำไมเสียงกูต้องเนอไอ้สัตว์กูอย่างชอบเลยว่ะมา ตอนนี้นะครับ72 บาทก็คือแบบว่าเล่นงบ60มันไม่ไหวอะครับพี่ๆน้องๆหนู ตอนเนี้ย ก็คือกำลังจะหายไป 1,000 นะครับ10มาดิ วายมาไหม โอ้โหไอ้เหี้ยวายอุตส่าห์เรียงตัวอย่างสวยงามมึงไม่ให้กู ไม่เป็นไรครับผมว่าวันนี้ยังไงผมก็ต้องบวก หรือเปล่า ก็คือหายไป1,000 กว่าบาทแล้ว 1,100 เฮ้ยตีตื้นว่ะหายไป 1,000 แล้วเอายังไง โอ้โห โอเคครับตอนนี้กูรู้แน่ๆเลยว่าคือตอนนี้หายไป 1,000 นะครับ <sighs> ชีวิต เล่นไปประมาณ 2-3 นาทีแล้วคือแบบว่า เสียแล้วอะครับ เอ้ยมันคอมโบปะเนี่ยต่อปะเนี่ยโอ้โหดูวายเขาเรียงตัวแต่มันไม่ให้ผมมาครับ โอ้มึงเกลียดอะไรกูขนาดนี้ไอ้สัส ปกติผมเล่นเกมนี้ผมไม่เคยแบบว่าต้องขี้โม้หน่อยนะครับก็คือแบบว่าไม่เคยแบบว่าขาดทุนนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ครับ เหมือนจะขาดทุนนะครับ อุ้ย216เอามาดิครับ เริ่มแบบว่าใจชื้นหน่อยเอ้ยบวกอีก102อะครับมาดิวายมาขนมปังได้แน่นอนขนมปังอะครับฟาร์มเฮาส์วายมาอีกครับวายมาอีกวายมาอีกก็ยาวไปอะครับโอ้โหมาดิมาดิคืนทุนหรือเปล่าโอ้โหหมดแล้วอะครับได้มา543 บาท <sighs> กูนี่คือแบบว่าตอนนี้ไม่ทำอะไรไม่ถูกอะครับ กูบวกอะครับ100มาไอ้สัตว์เพิ่มความบ้าบิ่นมา เพิ่มความบ้าบิ่นมา คือแบบจะเสียก็เสียไปเลย คือแบบว่า วันนี้รู้สึกว่าดวงไม่ดีจริงๆครับพี่ๆน้องๆหนูๆแต่ตอนนี้ก็ยังต่อเนื่องอยู่ครับจะคืนทุนไหมครับ ความต่อเนื่องนี้คืนทุนไหมครับ มาครับ ความต่อเนื่องนี้คืนทุนไหมล่ะครับ โอ้โหแต่วายอยู่หลังเลยอะวายอยู่หลังเลยอะครับแต่ก็มาอีก1,600อะครับ คืนทุนแล้วอะครับได้กำไรแล้วอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วยาวไปอีกครับยาวไปอีกครับโอ้โหถ้าได้ดอกอีดอกสีฟ้านี่คือแบบว่ารวยอะครับได้ตัวแพงอะครับดอกสีฟ้าเนี่ยแต่มันไม่รู้จะได้หรือเปล่าอะครับ จะได้หรือเปล่าอะครับ โอ้ยไอ้ดอกสีฟ้าครับหมดกันแต่เราได้ กำไรแล้วนะครับ ใกล้มา1,900โอ้โหจาก 5,500 บาทไอ้สัส ได้มา1,900ก็ถือว่าได้หวดอยู่นะครับแต่ผมขอไล่ดวงก่อนนะอย่างที่บอกไปคือได้แล้วเราต้องไล่ดวงโอ้โหแต่เราได้อีกแล้วเราเพิ่มดีกว่า เราเพิ่มดีกว่าโอ้โห มาดูกันดิครับ ผมลดปุ๊บแม่งได้เลยอ่ะครับ โอ้โห โอ้โหดูดิครับบวกเยอะด้วยนะครับเนี่ยโอ้บวกอย่างต่อเนื่องด้วยอ่ะแล้วผมได้แค่12 บาทนะครับผมโอ้โหอย่างชอบเลย โอ้ยอย่างชอบเลยอะครับ บวกมาแล้ว 2,000 นะครับโอเคเดี๋ยวเราเพิ่มนะครับเพิ่มงบในการเบทนะครับ โอ้ยเฮียโคตรเซ็งเลย กูนี่อย่างชอบเลยว่ะ วันนี้กูรู้สึกว่า กูอยากได้โบนัสอะครับ อยากได้ไอ free spin นะครับ คือไม่ได้ เห็น free spin มาเลยอะครับเนี่ยเพิ่งได้ยินเสียงกองแกงกุ้งกิ้งเนี่ยครั้งแรกเลยครับ คือแบบโคตรบ้าเลยอะครับ โอ้โห อยากได้เสียงกุ้งกิ้งที่แบบว่า free spin อะครับ พี่ๆน้องๆหนูๆก็คือแบบว่าจะยิ้มแฉ่งเลยครับ ถ้าได้ free spin อะครับ โอ้วายก็เรียงอย่างสวยแต่ไม่เคยให้ผมเลยครับพี่ๆน้องๆหนูๆโอ้ ผมนี่อย่างชอบเลยอะครับ ตอนนี้คือแบบว่ากำไรกำลังกลับไปเท่าทุนแล้วอะครับ กำไรคือศูนย์เปล่าแล้วครับ เอ้ยอะดิตัวเคไหม ตัวเคโอ้โหไม่มีให้เลยอะครับ คือแบบว่าชีวิตตอนนี้ผมรู้สึกว่างเปล่าอะครับโคตรเคว้งเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบว่ากลับมา จุดเดิมแล้วอะครับ โอ้โห โอ้โหขาดทุนแล้วครับ ขาดทุนแล้ว ขอคืนทุนดิ ตัว A มาแน่นอนตัว A ต้องมาแล้วจังหวะนี้ตัว A มาไหม ไม่มาให้ด้วย โอ้โห ไม่ไหวอะครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ เริ่มแบบว่ามีพลังบ้าอยู่ในตัวผมอะครับนะ คือ100 บาท คือกดไปอีก40ตาก็คือหมดนะครับ ตอนนั้น เอาวะ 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 วิตัวเอเยอะครับ ตัวเออะครับ ก็ยังบวกอยู่ก็ยังบวกอยู่ก็ถือว่ายังบวกอยู่นะครับพี่ๆน้องๆหนูๆ บวกในที่นี้ก็คือเคยบวกอะครับไอสัตว์ตอนนี้ขาดทุนในเหี้ย ไอ้เหี้ยกูแบบว่าตอนนี้คือแบบว่างเปล่าตอนนั้นว่างเปล่า นะ มากูขอแบบว่า บูชาต้องมีของบูชาแล้วตอนนั้น คือตั้งแต่กูโดนแบนช่อง YouTube กูไปเนี่ยคือกูรู้สึกว่ากูเล่นไม่ค่อยขาขึ้นเลยว่ะทุกคน นะตอนนี้กูค้างมาอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย 4,000 5,000 4,000 5,000 3,000 เนี่ย วิ่งอยู่แค่นี้ครับแล้วมาดูซิว่าไอ้เหี้ยกูจะวิ่งลงไปอีกกว่านี้ไหม <sighs> ชีวิตของไอ้จอร์จ คือมึงจะวิ่งแค่นี้เองเหรอมึงไม่วิ่งแตะหมื่นหรืออะไรให้กูหน่อยอ๋อ ไอ้เหี้ย ไม่น่ารักเลยนะอ่ะจริงๆอ๋อ อ๋อ กูบวกด้วย200ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนนะประเด็นอะ200แล้วนะ ก็คือได้หรือไม่ได้ก็มาดูกันนะครับว่า200เนี่ย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ได้มา170 บาท กูก็200นะเพื่อน ได้หน่อยเถอะโอ้โหกูว่ากูตายกูมาละ โอ้โหเงินลดแบบว่าเป็นเลือดไหลอะโอ้โหมาช่วยชีวิต
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ
โอ้โห อ้าวกูไม่ลดด้วยไอสัตว์กูมาดูอ่ะกูวัดดวงเลย วัดดวงเลยตายก็ตายไอสัตว์มาดิ มาดิไอสัตว์มากูดวงแข็งไอเหี้ยมันก็รู้อยู่ไอจอยมันดวงแข็งไอสัตว์ 4,800 ก็มาดิมาดิก็มาดิครับพี่ๆน้องๆหนูๆก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหทุกคนผมเกือบตายแล้วอ่ะเกือบตายแล้วดูดิ โชคชะตา พามาให้ไอ้จอร์จเจออะครับไอ้จอร์จเลิกได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้จอร์จมันแบบดวงไม่ดีแต่ตอนนี้ไอ้จอร์จรู้สึกหัวร้อนมากกว่าดวงไม่ดีอะครับก็เลยต้องบวกต่อนะ400ด้วยครับ400ยาวไปครับมาดูซิว่าไอ้ตอสพ่อไงจอร์จมันจะแบบว่า ตายอีกหรือไม่ ไอ้สัตว์410ตาก็คือหมดอะครับมาหมดก็หมดอะครับไอ้จอร์จสู้ตายครับตอนนั้น ไอ้จอร์จรู้สึกว่าดวงแข็งขึ้นมาทันทีทันใดโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ ดวงแข็งจริงหรือเปล่าเนี่ย กูรู้สึกเริ่มหวั่น มาก็ยังได้อย่างต่อเนื่องนะครับ160 บาทขนมปังฟาร์มเฮาส์กับเบียร์เย็นๆโอ้โหไปม่วง ไปม่วง 15,000ครับโอ้โห ได้ตัวแพงไปม่วงอะครับโอ้โหไอสัตว์ช็อก โคตรช็อกอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆไอสัตว์กูว่าไอจอร์จได้เวลาเลิกถ้าได้ครั้งนี้คือเลิกเลยนะครับคือเลิกเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไอจอร์จคือแบบดวงไม่ดีแต่อันนี้คือแบบว่า มันมาเสริมดวงให้แล้วครับก็คือต้องเลิกอะครับ โอเคครับแล้วบวกมา 11,000 นะครับ คือมันรวมมาให้เราแล้วมุมซ้ายล่างอะครับโอเคถึงเวลาเลิกนะคะ <laughs> ไม่ไหวถ้าเล่นต่อนี่คือแบบว่าไม่อยากเสียครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีก็วันนี้อาจารย์ก็เกือบตายแล้วสัตว์สุดท้ายก็บวกมาอีก 11,000 ถือว่ายังดวงแข็งอยู่ใครที่สนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมาเล่นเกมค่ายเดียวกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุบุจุบุ